น้องปีใหม่ถ่ายทอดความในใจถึงคุณพ่อสงกรานต์ ซึ้งจนแต้วยังอดใจไม่ไหว ไฮโซหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์เปิดเผยภาพสุดซึ้งฝีมือการวาดภาพจากน้องปีใหม่เอวารินลูกสาวตัวน้อย ที่ถ่ายทอดความในใจผ่านศิลปะที่สื่อถึงคุณพ่อว่าหนูรักพ่อกับภาพวาดแทนตัวเองและคุณพ่อสงกรานต์ที่กำลังจูงมือกันอยู่ในภาพใต้รูปหัวใจดวงโต ซึ้งจนแฟนๆแห่กดไลค์กันเพียบรวมถึงนางเอกสาวแต้วณฐพรด้วย